สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยเด้อจ้า มีหลายคนที่ยังบ่ฮู้ว่ามื้อนี้น้องฮักแพงสิใส่ชุดหยัง มีหลายคนที่ยังบ่ฮู้ว่ามื้อนี้น้องฮักแพงสิแต่งตัวออกมาแนวใด เดี๋ยวแอดสิเป็น เดี๋ยวแอดสิเป็นเป็น เป็นคนพาทุกคนไปเบิ่งเองว่าน้องฮักแพงสิแต่งตัวออกมาเป็นสไตล์แนวใดมื้อนี้ เดี๋ยวแอดสิพาทุกคนไปเบิ่งเลยเด้อ แต่นี่เต้นน้องฮักแพงก็อยู่นี่ ตอนนี้เราก็มารอน้องฮักแพงแต่งตัวแล้ว มารออยู่หน้าเต้นเลยได้บ่ได้ออกไปไกล ถ้าออกไปไกลเราสิบ่ฮู้ว่าน้องฮักแพงแต่งตัวเสร็จแล้วบ่เราก็สิมารอท่าอยู่นี่เลย เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งน้องอยู่ในเต็นท์ น้องตอนนี้น้องก็แต่งตัวยังบ่ทันแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งน้องเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นเต็นท์ของน้องฮักแพง ในเต็นท์นี่ก็มีแม่น้องฮักแพง แล้วก็พี่ๆพ่อๆ แล้วก็อ้ายเอื้อยน้องที่อยู่ในนี้ เพิ่นก็ช่วยกันแต่ง แต่งหน้าทาผม เครื่องสำอาง อะไรแบบนี้ นี่ อันนี้ก็เต็นท์ของน้องเนาะ นี่ อันนี้แม่ แม่เพิ่นเราก็มาหาลูกเรา เราก็มาหา ก่อนขึ้นเวทีเราก็มาหาลูกเราคู่มือ มาให้พร มาให้กำลังใจลูกเรา
เอาไว้ เลิกงานสิโทรหา บ่มี หยัง ขอฟังเสียง้
โอ แสงมันตอบแท้ทุกคน
ก่อนที่วางสาย
ป๊าด
ขอฝากใจ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นน้องฮักแพงแล้ว ป๊าด มื้อนี้ขนฟูแท้ ขนฟูแท้ ขนฟูว่าเลยมื้อนี้ สีเหลืองอับลาบ มื้อนี้น้องก็แต่งตัวออกมาในสไตล์สีเหลืองโมเดิร์น สีเหลืองนก <laughs> สีเหลืองนกอิหยังก็บ่ฮู้ <laughs> แต่ขนนกหลายขนาด พี่แบงค์ร้อยกับพี่ไอซ์ ป๊าด สร้อยก็งามงาม พี่แบงค์ร้อยกับพี่ไอซ์เป็นคนออกแบบดีไซน์ให้เลย แต่งองค์ทรงเครื่องให้กับมีพี่สองคนสามคนนี้แหละ มาคอย มาคอย มาคอยเช็คนั่นเช็คนี่ให้ตลอด
วันนี้ก่อนที่วางสายขอฝากใจด้วยคำ
ตอนนี้น้องก็เฮ็ดผมอยู่ ยังบ่ทันแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใด ป๊าด งามแท้เนาะ งามแท้งามว่า
บอกคือเมา ตอนเริ่มหาใหม่ ยิ่งเจ็บเท่าไร ยิ่งใช้ ดีกรีเปลืองใน ฟื้นที่โรงพยาบาล คืออาการอายมันอกหัก หยุดแล้วความเมาเพื่อรัก หยุดทางทั้งรักทั้งเมา
นี่ มื้อนี้น้องก็ใส่รองเท้าสี สีเพชรพู้นน่ะ เพชรทองป๊าดงามแท้งามว่า
ขอเสียงผู้บ่าวผู้สาวสูงเนินเลยครับ
มีหางด้วยเด้อ นี่ไงหาง
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ป๊าด น้องจะ น้องจะโตเป็นสาวเต็มวัยแล้ว
งานที่ปีหนนะครับได้มีโอกาสมาพอกันครับ
ถ้าแต่งทรงผมแบบนี้เนี่ย
ปกติไม่ได้แลนก่ายเนาะโอ้ดีใจครับพี่น้องครับเรื่อยๆมาเรื่อยๆอ่า
เพราะว่า ทำทรง ทำทรงผม ทำ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับมืออื่นเป็นทางสองร้อยกว่ากิโล
ทำทรงผมแบบนี้ มันสิเป็นแบบผู้ใหญ่
นะครับบริยุทธ์กับปุ่นเวทีสุดท้ายเนาะคุณละที่หาคุณละเนาะอ้าวขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ผู้ใหญ่เขาสิเฮ็ดแบบนี้แหละ โอ้ย อยากกินเลยเนาะ
รับสมัครแดนเซอร์หน้าฟอร์ครับ
นี่ ตอนนี้พี่ ตอนนี้พี่แบงค์ร้อยก็ไปใส่สายคอให้น้องแล้ว
ไอ้เธอได้พาเจ้า มามุ่งสู่ ถิ่นวัฒนธรรมงามตาเพียงกูปีหน้า จากภาษา แม่
ป๊าด งามแท้งามว่า ถ้าไปเจอไฟมันยิ่งงามกว่านี้ได้
เอ่ยเลียงละอ สาวเสียงสองลมลม
ถ้าไปเจอไฟไปขึ้นไฟแล้วมันสิงามกว่านี้
ไอ้หลงหักสาว หัวใจ
ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ด เฮ็ดผมยังบ่ทันแล้ว แต่งหน้าแล้วละ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยอีกจักหน่อยน้องก็ขึ้น น้องก็พร้อมขึ้นไปเสิร์ฟความงามให้ทุกคนได้เบิ่งแล้ว
เกือบติดตอกดับตักกระแตนจับข้าวเลยนะ น้องแอนเอวบางน่ารักน่า
นี่ อันนี้ก็เป็นหาง หางกระโปรงของน้องฮักแพงสีเหลืองคือกัน ป๊าด งามแท้งามว่า
ขอเสียงคนสิรวยนะ มวนแล้วมวนแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับ หน้าห้านหน้าห้านมาพ่อกันมาดิ จะเอ่ยเนียงสนอง ใส่เจ้าหอมจนเจ้ายังไปพอ กระบายวันทองพ่อสุริยาวร ขอเนียงเจ้านั้นสากองทองสักโท หากบุญนำพามีวาสนาคงนับคนมาอีก แต่สร้างหากคนกลับมาเพื่อเจอหน้าเสียงซองเสียงกลองคงคงมีบุญบอกเคย
มันนี่มีแทงเงินบ่
สาว ตรึมเจ้าพึกตรึมสาวระทึกยุคไหมสีสันแดนอีสานใต้ ไปได้มาพบ กระติกต้อง
ใช่แล้วบ่
แดนกันทั้งในนา
อยากเห็นอยู่ค่ะ
บังกันเดียวมาเมื่อรักหน้าเจ้าดังอัปสราจะบินถึงทุ่งกุหลาบจะขอเนียงว่า ขอสา เฮ้เฮ้ ยาวไปยาวไป
แม่แดนไปเอาไม้แม่ไปนะแม่จับจับกล้องไม่ถ่าไปเอาไม้ให้แม่ไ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 ม่
สาวแดงสาวแด ง มัวแล้วมัวแล้ว ขอเสียงคนบ่มีผัวเนี่ย
โอ้ยสวยแฮง สวยไรพี่น้อง สวยมาก
ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมครับ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่
ค่ะ
สาวแหล่บางนา ตาว่าได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา
หางหาง
เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ
หาง วันนี้มีหางค่ะ
ท้องเปสี อายก็ฝากรักน้อง
เป็นเป็นกินนารีค่ะ
ฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนา มาหาน้อง ประคองความหาให้สดใส
มีแต่คนบอกเหมือนแอนอรดีใส่ชุดเนี้ยเมื่อวานเอาลง
อยากแต่น้องคนดีพอเห็นใจ เรื่องที่ว่ายากจน คนบอกมี อาจจะหาเงินทองไปขอแต่งถ้าดอกแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอวันนั้น วัน วิวาห์ มีความสุขหลายๆนะครับพี่น้องครับ
แดด
แอดมาส่งน้องฮักแพงได้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ต่อจากนี้แอดก็สิไป แอดก็สิไปแต่งตัวเพื่อขึ้นเพลงของน้องแล้ว เหลือเวลาอีกบ่หลาย แอดก็แอดสิแต่งตัวทันบ่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า บ๊ายบาย แล้วเราเจอกันใหม่